สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ ที่สามเดือนห้าปีหกสี่ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าใหม่ๆให้ได้ชมกับผมเป็น เอ็นทำคลื่นแขวนคลื่นหลักคลื่นดักพังพอนครับผมนี่ฮะ ก็เป็นเอ็นที่ย้อมเซตใหม่ๆกับผมก็มารีวิว แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันกับผมก็เป็นโทนสีเขียว ใบตองอ่อนนี่ฮะไหลมาตามลำดับครับผมนี่ฮะ หรือว่าเขียวแก่เขียวหัวเป็ดก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผม นี่ฮะก็มีให้เลือกกัน นี่ฮะสีเขียวก็มีอยู่สาม นี่ฮะสามแบบสามสีครับผมสีอ่อนสีแก่กับเบิ่งกัน ตามภาพครับผมตามรายละเอียดสินค้าที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ ถ่ายวิดีโอให้ได้ชมครับผมนี่ฮะ นี่ก็เปิดขายอยู่ที่นี่ฮะหนึ่งกล่องนี่ครับ มีอยู่หกม้วนใหญ่ครับผมเพจได้ สิบสองชุดครับผมคืนแขวนสิบสองชุด ธรรมดาก็มีอยู่สิบม้วนแต่ผมเห็นเป็นม้วนใหญ่ครับนี่ฮะน้ำหนักปริมาณคือ สำคัญครับผมเหมือนเดิมครับ นี่ฮะผมมีขาดมีเกิน นี่ฮะ คือสามารถทำคืนแขวนได้สิบสองชุดครับผมนี่ฮะ เปิดขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ค่าจัดส่งด่วนห้าสิบบาทครับเป็นบริการจัดเก็บปลายทาง โทนสีน้ำตาลก็มีครับผมนี่ฮะโทนสีน้ำตาล เป็นรายละเอียดใหม่ๆสำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสิไปเฮ็ดคืนชนล้อมไก่คืนแขวนดักนกกวักอีลุ่ม นะฮะ ขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดก็ทักเข้ามาสอบถามขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้ครับผมก็เป็น รายละเอียดสั้นๆครับผมที่ทางค่ายได้ นำมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบครับผมนี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ